ดิเจต้องมาคิวซีด้วยตัวเองเนี่ยอู้ยงามแท้ึ้นมา้าคะ่ะฉันอยากได้หอมบัวหอมแบงเนี่ยไปขายอยู่แพงพักสันเอาหมดนี่เลยนะคะนานนั้นเจ๊ก็จองนานนี้ด้วยนะคะเอาหมดเลยนะคะอู้ยผักคุณงามมากเลยะคะ่ะกลูกค้าถูกใจมากเลยนะคะเอาเบิดเลยะคะ่ะผักจ้าผักจากสวนคุณมาธาคะ่ะผักจากสวนคุณมาธาคะ่ะโอ้ย,อยกดสิฮอดตลาดจะเป็นลำบากหางชีวิตแมค่ค่ะขายผักคือคอยดิยกดสิฮอดผักสดๆคุณมา่าส่งตรงถึงปากคุณค่ะ ผักสดคุณมาท่าส่งตันตึงฝากคุณนะคะจำหนาที่ร้านเจมอนค่ะป๊าดติโทปลูกจังไหนมาปลูกงามกระดกระเดียตแท้คุณมาท่าสะอ่อนไหลลูกค้ากระแห้งติดพักเล่านานแล้วเดี๋ยวพักไม่อันงามๆทีแล้วเนาะเขาว่างามไหลไปขี่เสนหน้าให้แน่ก็ที่แม่นอนเนาะผักไม่ค้าไเวชี้เวจี้จากนั้นคุณมาท่าค่ะเวจี้จากนั้นคุณมาท่าจำหน่าที่ร้านเจมอนนะคะมาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะมาเลยค่ะผักนะจ้าผักนะจ้าผักงามๆเดินจ้าจัดขว้เจมอ,อนจ้าผักนะคะสวยๆเลือกก่อนเลือกก่อน อุ้ยซื้อผักแน่จ้ากิลามคนพูงแง่กับผักบอผักอย่างจ้าผักซีจ้ังามงามอ๋อคืองามขึ้อในขาดเหตุจ้างามเหรอเนาะขายจังไหนจ้าอ๋อหำกัมฟี่ผักซีกัมราซีฟจ้าหาหำหำกัมฟี่เออเอาไปเลยจังหวัดจ้าปาดขาดตัวโบต้องทอดออกไปรถอ่ะจ้าถุงเด็ดบะหมี่ปลาโคลล์รอดเออเอานี่นั่นบอเนียนเปย์อันนี้หอมแบงไม่แบ่งนะคะผักนะคะสวยๆค่ะ เลือกเลยค่ะหรือขึ้นมาเ่อะค่ะอ๋อเจ๊อยากจะสั่งผักเพิ่มนะคะแต่ว่าให้เจ๊ข,ขนเสร,รถลดนู่น้ำมาจากต่างจังหวัดเจ๊ก็ไม่ไหวนะคะอ๋อิีอ๋อ,อก็มบ,บอกแต่แรกเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ไปออกรถขนผักดีกว่าตัดสินใจถูกต้องที่สุดแล้วละคะเจ๊มอนที่มาถอยรถใหม่กับอีสุสยามซิตี้สาคาตลาด4ีบูเมืองสวัสดีค่ะพอดีว่า เราจะมาดูรถคันนี้นะคะโดดเด่นเตะตาด้วยรถ All New e s d s <S ด s s d Max Spark เครื่องยนต์3.0 DDI Blue Power กำลังสูงสุด190แรงม้า ช่วยพิชิตงานโหดจะขนของกี่รอบก็ไม่วันออกรถหลักหมื่นขนเงินหลักล้านบรรทุกอะไรก็ได้แบบจุใจมาพร้อมกับรถคอกซิงโครงราชบุรีล็อกฝาท้ายกันกระบะฉีกพลาทีซพีวายาสนิ้วแข็งแกร่งทั้งภายนอกและภายในเงินก็หาได้รถก็วิ่งดีสวยอึดถึกทนแบบนี้จัดไปเลยค่ะเจมอน เจมอนมีรถแล้วแล้วคุณละคะมีหรือยังเอาไปคนพักต่อก่อนขอบคุณค่ะลูกค้าท่านใดที่จะออกรถสามารถแอดไลน์ออฟฟิเชียลแอดอิสุสุสยามซิตี้หรือโทรสอบถามได้ที่027893003แอดรถจัดลถไอเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสอง lòng khơi tròn mong